นี่คือ Joyville สวนสนุกที่พ่อแม่ที่เกลียดเด็กเท่านั้นที่จะส่งเด็กๆมาเล่นกันที่นี่ ในตอนที่เด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอย่างเพลิดเพลินสนุกสนาน พวกเขาจะถูกงาบ นี่เป็นเกมที่ต่างชาติบอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับ Poppy Playtime แต่เปลี่ยนจากฮักกี้วักกี้เป็นน้อนตัวเหลืองขนฟูน่ารัก และอาวุธเดียวที่จะใช้ต่อกรกับปีศาจร้ายในเกมนี้ได้คือ ตุ๊กตาหมี อะไรกันครับเนี่ย เอ้า เริ่มมาเหมือนผมจะลงมาที่ชั้นใต้ดิน บี หนึ่ง นะครับ อาจจะมาตามหาเด็กๆที่หายตัวไปก็ได้ หืม ข่าวหนังสือพิมพ์ จับกุมตัวคุณแฮร์ริสันแวนเดอร์บิลผู้ก่อตั้ง joyville ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับคนคนหนึ่งชื่อว่าคุณแฮร์ริสันแวนเดอร์บิลไม่น่าเป็นคนในภาพหรอกเอาภาพมาประกอบเฉยๆ ถูกจับกุมตัวนะครับ หลังจากที่มีพ่อแม่เนี่ยส่งเด็กๆมาวิ่งเล่นที่สวนสนุกของเขา แล้วเด็กๆก็หายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ รวมทั้งพนักงานทุกคนที่นี่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยด้วย ในตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสความคืบหน้าอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะได้รู้ด้วยตัวเอง ว้าว มีการขีดค่าบางอย่างด้วยนะครับ ภาพเกมนี้ดูดีนะ กด E อาจจะ <laughs> ทลายสิ่งของเหรอ อ๋อ นี่ต้องกดค้างแล้วค่อยๆยกแบบนี้ เอาไฟดับเลยทีนี้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ เปิดไม่ได้ เอาติดแล้ว ติดแล้วก็ยังเปิดไม่ได้ อาจจะต้องหาอะไรที่เปิดประตูมาได้ซะก่อน หรือเปล่านะ นี่คือเครื่องอะไร มีท่อด้วย ฮึบเฮ้ยโดดไม่ข้ามนี่มันรั้วของเด็กนะพ่อหนุ่ม <laughs> แล้วแบบนี้จะไปจุกปีศาจยังไงครับเนี่ย นี่ห้อง Security เฮ้ย ในนี้ต้องมีของดีอย่างแน่นอน มีกล้องด้วยนะครับ โอ้ หรือว่านั่นจะเป็นน้อนตัวเหลืองขนปุยที่ว่า ในฐานะที่เราเป็นมือดี ดึงเลยแล้วกัน ดูเหมือนสายมันจะเชื่อมไปข้างบนแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ เอ แต่มองไม่เห็น มืดไปหน่อย เฮ้ย มีห้องน้ำด้วย เอาไม่ใช่ น่าเป็นห้องเก็บของ <laughs> ตอนแรกผมผ่านผมเห็นอ่างล้างมือไง แต่ว่า อันนี้อะไรอ่ะ โอ้
Is,
อะ
is this thing even recording?
นี่มันอัดอยู่ใช่ไหม
Okay. Okay.
โอเค
I don't know what's happening here,
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
but something
แต่ว่าที่นี่
is terribly wrong.
มันมีบางอย่างผิดปกติ มาก
Everyone, all, all the children and,
ๆ ทั้งเด็กๆและพนักงาน
and the other employees,
ทุกคนหายไปหมดเลย
they vanished
อย่าง ไร้ร่องรอย
without a trace. I'm the, I'm the only one left,
ฉันเป็นคนเดียวที่เหลือ
and I don't understand why.
อยู่ ฉัน
I saw it.
ฉันว่าฉันเห็นมัน
It's a creature.
ปีศาจ
So horrifying it haunts my every
มันน่า ขนหัวลุกมาก
waking thought. Its appearance is, it, it defies all natural laws.
มันตามหลอก หลอนฉันไปทุกที่อย่างกับ ผีหลอกวิญญาณ หลอน
It had
มันแหกกฎธรรมชาติทุกอย่าง
eyes,
มันมีดวงตา
eyes in its mouth.
ดวงตาอยู่ในปาก
Can you imagine? It's like a nightmare brought to life.
ลองคิดดู สิ
I can't even begin to fathom its
เหมือนกับฝันร้ายที่มีชีวิต เลย นี่มันบ้าไปแล้วอ่ะ
purpose or origin.
เฮ้ย
That shadow,
เงานั่น
it was just here,
นั่นคือเงาของ มัน
right outside.
เงาผีหลอกวิญญาณหลอน
It's out there,
มันอยู่ข้างนอกนั่น เดินเพ่นผ่านไปมาใน joyville
searching. What does it want?
มันต้องการอะไรกัน แน่
Why is this happening?
ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้น
I need help.
ฉันต้องการความช่วยเหลือ
I need to reach out to someone,
ฉันต้องติดต่อหาใคร
anyone who can explain this.
ใครก็ได้อธิบายทีว่านี่คืออะไร
If you're watching this,
ถ้าหากเห็นวิดีโอนี้แล้วก็ได้โปรดดูไว้
please send help.
ส่งความช่วยเหลือมา
Terrified.
มันน่ากลัว มาก
I don't know how much longer I can hope.
อุ๊ย เรียบร้อย แอเรื่องคือตัวละครเราก็ไม่ออกไปแจ้งตำรวจด้วยนะ ตรงนี้ อ๋อ เราเปิดปิดตู้ล็อกเกอร์ได้ด้วยนะครับ อาจจะมีของซ่อนอยู่ก็ได้ เอ้ย อ่า ได้กุญแจมา หวังว่าจะไขประตูนี้ได้ เย้ อ้าว อย่าบอกนะ puzzle หืม หนึ่งสีเขียว อ่า สองแดง ห้าน้ำเงิน เขียว อ่า แดง ส่วนสีขาวน่าจะเป็นอันสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ ตุ้ม ระเบิดใส่หน้า อ่าเดี๋ยวผมปิดฝาให้ด้วย เอานะ เอ๊ะ มันถูกแน่นะ เหมือนไม่มีเสียงอะไร confirm ให้ผมเลย หรือบางที <laughs> กลับมาห้องนี้คือน้องหายไปแล้ว อ่ะ ผมจะลองดึง มันคือสวิตช์อะไรก่อน ผมยังไม่รู้เลย เฮ้ อาจจะเป็นทางลงลิฟต์ก็ได้นะครับ ใช่ไหม นั่น ลิฟต์น้องสยองขวัญ เพื่อตามหาเด็กๆ และทุกคนที่หายตัวไป ผมเลยมาที่นี่ มั้ง โอ้โอ มีการโหลดผีเล็กน้อยนะครับ ไอ้ วุกกี้บูลลี่ <laughs> เป็นญาติกับฮักกี้วักกี้แน่นอน นี่ไม่ใช่ตัวจริงหรอก ใช่ไหมอ่ะ ไม่งับแสดงว่าตัวปลอม หืม เฮ้ย ตรงนี้น่าจะต้องมีตุ๊กตาหมีแน่นอน ถึงจะเข้าไปได้นะครับ เอาล่ะ มาตามหาเพื่อนคู่ใจของเรากัน ผมต้องเข้าห้องไหนแล้วเนี่ย ปิดทุกห้องเลยนะครับ อย่างน้อยสีเขียวก็ต้อนรับผม พร้อมกับกระเป๋าน้องวานนาวาว เอ ในล็อกเกอร์ ดูไม่มีอะไรนะครับ อืม เอ้ย มีน้องหมีถูกทิ้งอยู่ตัวนึง อ้าว วิดีโออีกแล้วว่ะ
Hi there.
อืม ไง
If anyone is watching this,
ใครก็ตามที่เห็นวิดีโอนี้
listen carefully.
ตั้งใจฟังให้ดี
My name is Ethan Jenkins,
ฉันชื่อว่า Evil Jenkins
and I work at Joyville.
และทำงานที่ Joyville
Something terrible has happened, and I,
มีเรื่องเลวร้าย เกิดขึ้น
I don't have much time to explain.
และฉันมีเวลาไม่มาก นัก
But there's something important you need to know about this teddy bear.
แต่ว่าเรื่องสำคัญก็คือ
This teddy bear
เจ้าตุ๊กตาหมีตัวนี้
isn't no ordinary toy.
มันไม่ใช่ของเล่นธรรมดา
It has a special chip embedded in it,
มันมีชิปพิเศษถูก ฝังไว้ข้างใน
a chip that can do incredible
ชิปที่สามารถทำสิ่งที่เหลือเชื่อได้
things. It's a long story. I, I can't give up the feelings on camera.
แต่ว่าเรื่อง ยาวฉันอธิบายในคลิปนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนายรู้หมด
I, I don't know who might find
ฉันไม่รู้ว่าจะมีใครเจอมันไหม แต่ ว่า
Tell you this much. It opens
มันสามารถเปิดประตูได้
doors. It has a purpose beyond that.
มันมีเหตุผลแต่ ว่าไม่บอก
I can't go into detail right now.
หรอกปล่อยให้งง วิจโดนเป็นผีหมีผีนี่นะ นอนตาบอดข้างหนึ่งด้วย โอเค แต่ที่แน่ใจคือเปิดประตูได้นะครับ มาดูกัน เอาหมีแตะ ปึ๊บ เย้ จริงๆก่อนหน้านี้ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวใจเต้นในห้องด้วยนะ แต่ ทางนี้เหรอ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อุ้ย อุ้ย อะไร เฮ้ โอ้ ตกใจนึกว่ามีอะไรโผล่มาวิ่งไล่แล้ว
Hello, and welcome to Joyville.
สวัสดียินดีต้อนรับสู่จอยวิว
My name is Harrison Vanderbilt. So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian searching for a safe and engaging environment, look no further than Joyville.
โอ้ ฉันจับทุก คน อย่างนั้นเลยนะ มีกฎใน การเล่นเครื่องเล่นมากมาย โอ้ อันนี้มุดเข้าไปสำรวจได้ไหม ไม่ได้เหรอเรา ตัวใหญ่ไปเลยงั้นเหรอเนี่ย
Join us in creating memories that will
อุ๊ย <laughs> หันมาดูอีกทีคือมีช็อต โอ้ว้าว ผมว่าแปลกๆ มีไข่เหลืองด้วย แต่หยิบไปไม่ได้นะครับ โอ้ สไลด์ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ้ย ตอนนี้หมีเราเหลือแบตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อาจจะเปิดประตูได้อีกครั้งเดียวหรือเปล่า เหมือนแบตจะลดตอนเปิดประตูด้วยนะ ไง ผมต้องเข้าไปจริงๆเหรอ ไหล ผมเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี เฮ้ย <laughs> และ หวัดดีฟาวี่เดอะฟลาเวอร์ นายคืออะไรอ่ะ อุ้ย ใช้หมีอีกแล้วอ่ะ อ๋อหมีแปะแล้วเล่นเครื่องเล่นได้ ผมว่ามันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกของที่นี่นะ เด็กๆทุกคนน่าจะได้รับตุ๊กตาหมีมาแล้วก็เอามาเล่นเครื่องเล่น ไง อ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น ไหนๆก็แตะแล้วขอนั่งม้าหมุนหน่อยนะ คือเล่นเกมนี้เหมือนมาเล่นที่สวนสนุกจริงๆนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปไหนต่อ นอกจากสำรวจไปเรื่อยๆ แล้วก็สไลเดอร์ ฟืบ อ๋อ เพิ่งเห็นว่าข้างหน้ามีตั๋วด้วย มา ต้องมาเอามาใส่ไอ้เครื่องนี่หรือเปล่า นี่ ใส่ตั๋วเรียบร้อย สวัสดีคุณดอกไม้ มีสีแล้ว เย้ ฟาวี่ มาเล่นกันเถอะ มันจะไม่ขยับใช่ไหมครับ เฮ้ คืออะไรเดี๋ยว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  นายให้ฉันทำอะไรก่อนอ่ะอันนี้ เฮ้ คลิกสีขาวเหรออ่ะ เอ้า ว้าว อะไรไม่รู้แต่สยองจัด หรือว่าต้องใส่ตามนี้แดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงอะไรพวกนี้เอ๊ะอ่ะอันนี้สีแดง เอ้ยเหมือนจะถูก อันนี้ส้ม เย้ไม่ยากนายอดงับฉันแล้วล่ะ เรื่องคือสีฟ้ามีสองอันด้วยผมเห็น ฟ้าไหนหม่นอันหม่นหม่นหรือเปล่า <laughs> คุณ อย่าอย่าอย่าเพิ่งยิ้มต้องเป็นต้องเป็นฟ้าสดใสใช่ไหมฟ้าสดใสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้แป๊บหนึ่งพี่พี่หนอนพี่หนอนอย่างงับผม อือ เฮ้ยไฟสายรุ้งข้างหลังมันติดขึ้นมาด้วย อ๋อแสดงว่าเราจะเปิดประตูด้านหลังได้นะครับ ไงผมเป็นเด็กฉลาด ผมต้องผ่านอยู่แล้วใช่ไหม สีม่วงสีม่วงสีม่วง ถ้าคุณหนอนไม่แกล้งผม ได้อยู่ ไอ้ ไปนะ มีการแยกเขี้ยวยิงฟันขนาดนี้ นึกว่าจะ เฮ้ย โหลดอะไรเดี๋ยวก่อน ไอ้กำแพงนี้แตกแน่นอนเชื่อผม วิ่ง ไม่รู้ตัววิ่งก่อนแล้วตัววิ่งแล้วตึงตึงตึง ไม่น่าวิ่งแรงเอื้อ โอ้ อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่กำแพงแตกแต่ไม้แตก ไฟฉาย โอ้ อาอา หยิบแล้วพ่อหนุ่มหยิบ โอ้ เอาแล้วคนเมื่อกี้เขาหายไปแล้วเหรอ บ่วงแบบนี้กริเมสแน่นอนนะ กด F เพื่อเปิดปิดไฟฉายได้ทำไม อย่าบอกนะว่าเจ้าตัวนั้นมัน มันเห็นไฟฉายของเราด้วยเหรอ โอ้ หนอนม่วงกิเมสอย่าเข้ามานะไปทางไหนดีไปหาหนอนก่อนละกัน ใครๆก็อยากเจอหนอนผมว่า เฮ้ยนี่ทางขึ้น ลาก่อน ละ ลาได้จริงนะ อันนี้คือที่ที่เด็กๆเขามาเล่นกับพี่หนอนกันเหรอ ผมว่าแปลกๆโอ้โอ เฮ้ย ผมเมื่อกี้ดูไม่ทัน สีอะไร ผมจะไปโดนงาบใช่ไหมครับ ถ้าผมเข้าไป ทำไมย้ำจังเลย เออ F เพื่อเปิดปิดไฟฉายเนี่ย อืม อันนี้ไม่มีคันโยกนะครับ กดไม่ได้ และตรงนี้ก็ไม่มี ผมว่ามันต้องมีที่ชาร์จแบตหมีของเรานะ ไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ ใช่ไหม นี่ไง หมีไม่มีแบต ไปไม่ได้นะครับ นี่มันคือที่ชาร์จไฟหมีหรือเปล่า แต่ว่า ผมกดวางไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะมันไม่มีคันโยก แต่ฝั่งนี้มี ปึ๊บ เฮ้ย นี่ไง แสดงว่าผมต้องไปตามหาคันโยกเพื่อชาร์จหมี เฮ้ย เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ตรงนั้น <laughs> ทำ เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าพี่ เราอาจจะต้องใช้ทักษะในการต่อบล็อกแบบ Minecraft นะครับ เพื่อขึ้นไป เอ้ย อึ๊บ เอ้ย ได้ <laughs> สุดยอดทักษะ อ่า ขอบคุณ ว่าแต่นี่ประตูอะไร เปิดไม่ได้นะ แล้วฝั่งนี้ก็ดูไม่มีอะไรนะครับ ปีนออกได้ง่ายๆเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย จุ๊บจุ๊บกดเตรียมรวดเร็ว เร็ว เร็วพอไหม อ่า ได้แล้ว เจ้าหมี เออเตือนโอ้ยหมีช็อต โอ้ย โอ้ย ระหว่างนี้เราว่างงานนะครับ ทำอะไรดี บอกผมสิว่าหนอนจะไม่มา ไอ้หนอนแปดสิบ หนอน หนอนเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว อีกนิดเดียว เย้ เจ้าหมี ไป ไปเที่ยวกันเถอะ ผมไม่รู้ว่าผมควรจะดีใจไหมที่ผมได้ไปต่อ แตะหมี เย้ ผมกลั้นหายใจเดินเลยบอกตรงๆ ไม่มีอะไรนะ อ้าวล็อก อู้ทำไมอันนี้ไม่ล็อกเหมือนกันเล่า joyville สถานที่แห่งความสนุกสนาน ได้โปรดส่งบุตรหลานของท่านไปเล่นสนุกกันข้างในนี้ อันนี้ไม่น่าเข้าไปได้หรือเปล่า โอเค ดีละ เฮ้ย game room ว่ะ ไป go ทำไมแหลก ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ได้เวลาเล่นเกมกันแล้ว เฮ้ย ปีศาจ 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 ปีศาจไหน โอ้ โอ้ ต้องใช้กระต่ายเหรอ หมีไม่ได้ด้วยนะครับ ว้าว เราจะไป เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าสิ ทำไมทางหมีมันน่ากลัว กลับไปทางกระต่ายได้ไหมอ่ะ โอ้โอ มีการบอกให้เปิดปิดไฟฉายด้วยผมไปซ้ายแล้วกันผมว่าเป็นทางที่ทำทำให้ผมโชคดี ไม่มีใครตามมาแน่นะ ได้ยินเสียงเท้า พี่หนอนเฮ้ย พี่หนอนจริงด้วยหมอนชื่ออะไรมอดี้ อ่า นาย ให้เราแตะหน่อยดิ อะไรครับเนี่ย นี่ผมต้องมุดไปจริงเหรอ ก็ได้ อึ๊บ ไหลไปเลยเยี่ยว เข้าปากหนอน กลับมาที่เก่าอ่ะแต่ว่ารอบนี้ มืดเลยนะครับนัก หนอนหายผม ผมว่าไอตัวเหลืองปุกปุยเราไม่เจอเจอแต่หนอนแล้วล่ะผมวิ่งก่อนแล้วไม่รู้ นี่มือหลุดจากเมาส์เลยอ่ะ สารภาพว่าเมื่อกี้อาจจะเป็น jumpscare ที่ผมตกใจที่สุดในรอบปีก็ได้นะครับ วิ่ง ไปไหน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  ประตูเขียวเหรอ ไม่น่าใช่น้องมาแล้วน้องมาแล้วผมผมต้องมุดเหรอเฮ้ย คุณไม่เห็นบอกผมเลยว่าผมต้องไปไหนแย่แล้วเข้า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 นี่แล้วกันน้องไม่น่าเข้ามาได้น้องตัวใหญ่เชื่อผมเชื่อผม <laughs> น้องขึ้นไม่เป็นหรอกน้องขึ้นไม่เป็นหรอกใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเค อ้าวแต่ทางตันอ้าว หรือว่าผมต้องลงไปมอบ โอ้โหรอต้อนรับกันอย่างดี ปล่อยฉันไปเถอะ เป็นภาพเด็กเล่นม้าหมุน อันนี้เหมือนภาพความทรงจำของเด็กที่กำลังสนุกสนานก่อนที่ จะมีหายนะเกิดขึ้น อุ้ยแล้วผมต้องหนีไปไหนครับเนี่ยเอิมเอิมเอิมน้องน้องน้องมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไงทำไงดี เข้าอุโมงค์กลับเหรอได้ได้ไหมได้ไหมปุ๊บมุดมุด น้องเข้าไม่ได้หรอกน้องตัวใหญ่เชื่อผมเชื่อผม <laughs> ปิดไฟเลย ไม่กลับไปเอื้อมมือเข้ามาด้วย หายไปไหน โอ้ว้าว น้องเขาคงไปรอต้อนรับเราข้างใน ก็ยังชั่ว หัวใจจะวายเกมนี้มัน อ๋อเป็นเหมือนโซนบ้านบอลนะครับ น่ารักน่าชัง ผมขอพูดอีกรอบหนึ่งสมัยเด็กๆผมอยากเล่นบ้านบอลมาก นี่เป็นเกมที่สานฝันที่ทำให้ผมมีความสุขเย้ โดดเอา ทำไมบอลแข็งไง เอามาวางตรงนี้ อ๋อเป็นกลไกนะครับเหมือนมีลิฟต์อยู่อะละลิฟต์ลิฟต์รอผมด้วยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ววาง อ่า แหมมีของเล่นให้เล่นซะด้วยสีเหลืองสีเหลือง ตรงนี้มีจออยู่ อาแปะ หมีช่วยด้วย แล้วไง เอ๊ะโอ้ มีทางไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหุบเหรอเดี๋ยว หุบจริงด้วยเกือบไม่ทันโอเคแต่ว่าได้อยู่นะครับเอาสีเหลืองวางตรงนี้ แล้วก็สีเหลือง อุ้ยอุ้ยมีไฟดับเดี๋ยวก่อน ถ้าผมวางสีแดงนี่จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เอาติดอะไรครับเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรผมมานะ โอเค อืม ตรงนี้ดูสว่างดี ไม่ต้องใช้ไฟหรอกมั้ง มั้ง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  ผมว่าแปลกๆเฮ้ยเฮ้ย ทำไมบอลไหล ทำไมกันนะ อืมอุ้ยมาอุ้ยน้องมาน้องอย่าพึ่งหูถล่ม <laughs> ว้าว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 ทางไหนไปได้ทางนี้เปิดทางนี้เปิดน้องมาแล้วไม่ไม่ไม่น้องผมจะไม่ยอมให้น้องจับผมอีกแล้วไม่มีทางโว้โว้โว้ทางตันเดี๋ยวก่อนผิดทาง ใกล้มากๆใกล้มากๆผมหันไปดูไม่ได้แล้วไม่ได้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 วิ่ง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  ทางไหน ทางนี้แล้วกันเฮ้ยเฮ้ยสแกนสแกนม่านหมีม่านหมีปิด no สไลเดอร์เอือเข้าปากปีศาจ ไปหนีโดด <laughs> เพื่อความรวดเร็วโดดอืมไม่มีทางที่น้องจะตามผมทันบอกเลยว่ารอบนี้ผมเร็วมากเอาตกสะดุดลูกบอล ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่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 ปุ๊บนำนำนำทางนี้ทางซ้ายทางซ้ายอ่าได้ได้ได้น้องน้องอุ้ยน้องอยู่ใกล้ยังวะเดี๋ยวทำทำไมมันเร็วล่ะครับเนี่ยขวาเหรอรอบนี้ต้องขวาใช่ไหมมันไม่น่าไปได้ขวาอ่าอ่ารอบนี้ไม่ปิดมุดมุดนี่ไหมมุดกึบออกอุโมงค์ออกอุโมงค์น้องตามมาอยู่ไหมน้องน้องน้องเข้าน้องเข้ามาด้วยโอ้โห no โอ้ no ประตูประตูปิดประตูปิดเปิดเปิดหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์รหัสอะไรวะเนี่ยตูจะรู้ได้ยังไงอะน้อง โอเคโอเคโอเครหัสรหัสรหัสอยู่ไหนวะผมไม่เห็นมีตัวเลขอะไรเลยขวาขวานี่ขวานี่เข้าไปปึ๊บ เฮ้ยสองเดี๋ยวนะแปดเอ้ยแปดสองเจ็ด หรือว่านี่คือรหัสแปดสองเจ็ดแปดสองเจ็ดแปดสองเจ็ดไม่มีทางที่ผมจะลืมแปดสองเจ็ดสี่สี่สี่แปดแปดแปด แปดสอง เจ็ดสี่ เปิดออกไปโอ้โหทางเข้าทางเข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไอ้น้องขึ้นลิฟต์ ตายหน้าลิฟต์ สองแปดหนึ่งสองไปว้าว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 รอบนี้ต้องได้แล้วรอบนี้ต้องได้แล้วต้องกดปุ่มในลิฟต์ป้านี่ไหมเนี่ยติดติดกดปุ๊บขึ้นเปิดไปปุ๊บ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  ลาก่อนนะ ต้องบอกว่าฉากวิ่งไล่จริงๆมันก็ระทึกอยู่นะครับ อ๋อ อันนี้คือ อ๋อเราวางหมีเข้าไปอ่ะผมเพิ่งรู้ แบตหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โน หมี โอ้ยชะตากรรมไม่ต่างจากแบนๆเลยสรุปตกลงข้างล่าง เรื่องราวจะดำเนินต่อไป เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ joyville แสดงว่าต้องมีภาคสองใช่ไหม โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีนะครับถึงหลายๆคนจะบอกว่าเป็นเกมก๊อป Poppy Playtime ก็ตามแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเกมมันสนุกจริง แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่แปลกๆในเกมนี้คือเกี่ยวกับ story คือเรายังไม่รู้เลยว่าตัวละครหลักของเราเป็นใครเข้ามาทำอะไรที่นี่ เราเป็นพ่อแม่ที่มาตามหาลูกของตัวเองหรือว่าเป็นตำรวจที่เข้ามาสืบคดีหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นพนักงานของที่นี่อยู่แล้วก็ได้ ผมว่ามันน่าสงสัยแปลกๆที่เขาไม่เคยกล่าวถึงอะไรเลย ก็คงต้องติดตามในภาคต่อไปนะครับเอาล่ะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้ภาคสองมาผมจะเอามาเล่นให้ดูแน่นอน เพราะงั้นอย่าลืมกดติดตามช่อง aito lh ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ